ค่ะสวัสดีพี่ๆที่รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมายก็นำเหรียญเสมาร้อยปีนะคะ มารีวิวให้ชมนะคะ โดยมายไปปิดมาทั้งหมดหกลุ้นนะคะ ก็จะมาแกะให้พี่ๆได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ โดยมายปิดมานะคะลุ้นละพันนะคะพระออก แล้วไปปิดมาก็ถือว่าราคาแรงมากๆนะคะสำหรับเหรียญเสมาร้อยปีนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะของเหรียญเนี่ยเป็นทรงเสมานะคะ โดยลักษณะของเหรียญก็จะคล้ายๆกับเสมาแปดรอบนะคะ เขาก็เลยจะเรียกกันรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นที่สองของเสมาแปดรอบนะคะ โดยเสมาแปดรอบรุ่นแรกเนี่ยราคาก็เล่นหากัน ไปไกลแล้วนะคะ ก็ถ้าใครเก็บไม่ทันแล้วก็มาเก็บรุ่นนี้ได้นะคะ โดยเหรียญเนี่ยออกมาสวยเหมือนกันนะคะ อ่านี่ลักษณะ ของกล่องนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่มายไปแกะไปปิดมาเพื่อที่จะได้มาเปิดให้พี่ๆชมก่อนที่จะไปลุ้นตัวที่ยังไม่แกะซีลด้านหลังนะคะ ด้านหน้าของกล่องก็คือกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแนวขวางแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเสมาร้อยปี พระราชมงคลวราจารย์ Luang Pho Phat บุญยกโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ พศสองห้าหกสี่นะคะ เดี๋ยวเราชมด้านในเลยนะคะ โดยรายการที่ไม้ไปปิดมาเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทองแดงลมดำนะคะ ด้านล่างของฐานหลวงพ่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะคะ โดยตัวตรงตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นพระราชเนี่ยด้านหลังอ่ะ ด้านหลังจะเป็นพัดยศนะคะ โดยรุ่นนี้นะคะ เสมาร้อยปีนะคะ ด้านหลังจะมีสองแบบ มีแบบหลังยันกับแบบพัดยศนะคะ ในตัวของหลังยันนะคะ ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะเขียนว่าพระครู แต่ตัวที่เป็นพัดยศนะคะ จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเขียนคำว่าที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ เจ็ดพฤษภาสองห้าหกสี่ นะคะ ก็จะมี ต่อโค้ดดอเด็กนะคะ ซึ่งแทนด้วยทองแดงลมดำนะคะ แทนด้วยรายการ แล้วก็จะมียันมิด้านข้างสองฝั่งนี้นะคะ ตอกร้อยปีตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีโค้ดดอกบัวนะคะ โค้ดดอกบัวอยู่ตรงด้านขวาแบบนี้ run number ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยที่ไม้ไปปิดมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะลุ้นกันที่เหรียญแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะได้รายการไหน ว้าวได้ลงยาด้วย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ อืม ให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่าอันนี้เป็นด้านหน้า มีลงยาด้านบนนี้นะคะแล้วก็ลงยาที่ขอบด้วยนะคะ สวยมากๆเลยอันนี้เราได้เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็ต่อโค้ดดอเด็กตรงนี้นะคะรายการนี้ก็จะเป็นทองแดงมันปูนะคะ เหรียญนี้นะคะก็ตอกเลข ที่ฝั่งนี้นะคะอันนี้เลขสามเก้าสี่อันนี้ก็จะมีโค้ดดอกบัวนะคะโดยมีอักษร วอแหวนทอธงและทอทหารย่อมาจากคำว่าวัดทานทหารนะคะ ด้านหลังก็จะเงาแบบนี้เลยทองแดงมันปูนะคะ ลงยาด้านบนแล้วก็ลงยาที่ขอบแบบนี้เลยสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเหรียญที่สองนะคะ อ่าเหรียญที่สองมาแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราดูโค้ดก่อนเลย อันนี้น่าจะเป็นทองแดงอันนี้เป็นทองแดงนะคะเลขที่ได้จะเป็นสามเก้าแปดนะคะ มีตอกข้างบนตอกคำว่าพัดด้วยคือแต่แต่ละเหรียญออกมา ไม่เหมือนกันเลยอะ <laughs> แล้วก็โค้ดดอกบัวจะมาตอกด้านนี้นะคะ ถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่พิเศษนะคะเพราะว่าตรงสังคติของหลวงพ่อมีการตอกโค้ดนะคะซึ่งถ้าเทียบกับเหรียญที่เราเปิดมาสองเหรียญเนี่ยจะไม่มีการตอกโค้ดนะคะ อ่าแล้วก็โดย อันนี้เนี่ยก็ด้านด้านล่างของหลวงพ่อนะคะจะเป็นพระครู นะคะแต่โดยปกติพระครูด้านหลังจะต้องเป็นหลังยันนะคะแต่ก็ถือว่าเหรียญนี้พิเศษนะคะ เพราะว่าด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ
ทองแดงก็แพงแบบ
อ่า อย่างนี้ที่เขาเรียกว่าทองแดงก็แพงได้เหมือนกันนะคะถือว่า เอ่อถ้าท่านใดที่ไม่ชอบการลงยาเยอะๆหรือชอบเหรียญที่ไม่ลงยาเนี่ยรายการนี้ก็เก็บได้นะคะพี่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะมาลุ้นเหรียญที่สามกันต่อเลยนะคะ ว่าจะได้รายการไหน เหรียญจะอยู่ด้านล่างนะคะ ใช่ วิ วิ อะไรเอ่ย วิเนื้อเงินปะเนี่ย ที่สามนะคะที่เปิดได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองพายเงินนะคะ นี่ตัวขอบเนี่ยก็จะเป็นเหลืองอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาซูมให้ดูใกล้ๆอ่าอันนี้ต่อโค้ดลอลิงนะคะเป็นทองเหลืองทองเหลืองพายเงินโดยตัวลักษณะของเหรียญนะคะ ตรงเนี้ยจะเหมือนจะเป็นเงินเหมือนเนื้อเงินเลยอะค่ะแต่ตรงขอบอะจะเป็นทองแดงทองเหลืองแบบนี้นะคะจะเห็นว่าเหรียญนี้นะคะไม่ได้ต่อโค้ดที่สังคตินะคะแสดงว่า เอ่อรายการที่ต่อโค้ดที่สังคติของหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างจะหายากกว่านะคะก็ถือว่าเราได้มาหนึ่งเหรียญแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะคะ ด้านหลังก็เป็นพัดยศแบบนี้นะคะ อันนี้ตรงนี้เลขหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสวยๆแบบนี้เลย ค่ะเราก็แกะไปสามลุ้นแล้วนะคะก็ยังได้รายการที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อกันที่องค์ที่สี่เลยนะคะ ในส่วนของจำนวนการสร้างนะคะเสมาร้อยปีนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าลังเท่านั้นนะคะ มาลุ้นเหรียญที่สี่กันดีกว่าว่าจะได้รายการไหนนะคะ รายการที่สี่นะคะนี่ มาให้ดูใกล้ๆ รายการที่สี่นะคะจะเป็นอาปาก้าลงยาแบบนี้เลยนะคะ ตรงสังคติของหลวงพ่อนะคะมี มีการต่อโค้ดด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นพระครูนะคะ อ่าด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ข้างบนก็จะต่อโค้ดออ่างนะคะออ่างก็คืออัปปากล้านะคะ อันนี้เหรียญนี้เราได้เลขหกห้าเก้านะคะเลขสามหลักสวยๆเลย อัปปากล้าลงยาสามสีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านใดชอบนะคะก็รีบทักมาจับจองกันได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่เหรียญที่ห้าเลยนะคะ ก็ยังได้รายการไม่ซ้ำกันนะคะถือว่าโชคดีมาก มาเหรียญที่ห้ามาลุ้นไปด้วยกันเลย ว้าว ลงยาสวยด้วยห้านะคะ ที่เราเปิดลุ้นได้นะคะ ก็จะเป็นทองแดงลงยาสองสีนะคะ ตรงสังคติก็ไม่มีต่อโค้ดอะไรนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะคะ ด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้นะคะ เหรียญนี้เลขสี่หกหกนะคะ เหรียญนี้ตอกร้อยปีสองที่นะคะ ลูกค้า แล้วก็รายการจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ดอเด็ก ถือว่าเป็นเหรียญที่พิเศษอีกหนึ่งเหรียญ ลุ้นสุดท้ายแล้วนะคะ หกลุ้น เหรียญนี้นะคะ ทองแดงลมดำนะคะ อ่า องค์นี้เราได้เป็น เป็นหลังยันนะคะ อันนี้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าแปด นะคะ เลขหนึ่งหนึ่งเก้าแปด ด้านหน้า ทองแดงลมดำ เหมือนกับเหรียญที่หนูไปปิดมาเลยนะคะ แบบนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นหลังพัดยศ อันนี้หลังยันก็จะเป็นพระครูนะคะ ด้าน ด้านซ้ายเป็นหลังพัดยศนะคะ แบบนี้ สวยๆ คมๆ แบบนี้เลย จบไปแล้วนะคะ สำหรับการแกะลุ้นเสมาร้อยปีหกลุ้นนะคะ ที่ไปปิดมาก็ถือว่าได้รายการที่โอเคเลยนะคะ แม้จะไม่ได้เนื้อเงินนะคะ แต่ว่าก็ได้ลงยามาเยอะอยู่นะคะ ลูกค้า ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาหาไม้ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นเสมาร้อยปีนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ การลงยาเนี่ยเขาน้อยมากนะคะ แล้วก็หายากด้วยนะคะ ก็ถือว่าเราโชคดีได้ลงยามาสามเหรียญนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาหาไม้ได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็โทรเข้ามาหาไม้ได้นะคะ เดี๋ยวไม้ติดต่อกลับทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ